คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาดูการใช้งาน Railway สำหรับการ deploy application กันนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับ จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับ Railway กันก่อนนะว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่ง Railway เนี่ยมันก็คือแพลตฟอร์ม Cloud นะครับหรือว่า Platform as a Service นะฮะหรือถ้าชื่อย่อก็คือ PaaS นั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาจะเป็นแพลตฟอร์ม Cloud ที่ออกแบบมาเพื่อให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถ deploy จัดการแล้วก็ scale แอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายและก็รวดเร็วนะครับ โดยที่เขาเนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือความเรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ที่ซับซ้อนเลยนะครับ แล้วก็มีfree tier ที่น่าสนใจสำหรับโปรเจกต์ขนาดเล็ก แล้วก็งานอดิเรกนะครับ ทีนี้นะครับถามว่าทำไมต้องใช้ Railway นะครับผม เหตุผลข้อแรกเลยก็คือใช้งานง่ายนะครับ ตรงเนี้ยเพียงแค่เราเชื่อมต่อกับ GitHub Repository นะครับ Railway เนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์โค้ดแล้วก็ deploy ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ถัดมาก็คือ Infrastructure as Code นะครับ ตรงนี้จะหมายถึงว่าทุกอย่างที่เราสร้างก็คือแอปพลิเคชันหรือว่า Database อะไรก็ตามเนี่ย จะถูกกำหนดค่าแล้วก็จัดการเหมือนเป็นโค้ดนะนะครับทำให้ง่ายต่อการติดตามแล้วก็ทำซ้ำนะครับ ถัดมาก็คือมี Database แล้วก็ Services สำเร็จรูปนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างนะครับฐานข้อมูลอย่างเช่น PostgreSQL MySQL Redis หรือว่า MongoDB ได้ในไม่กี่คลิกนะ และ Railway เนี่ยเขาจะจัดการเรื่องการเชื่อมต่อให้เองนะครับ และก็สุดท้ายนะครับก็คือ pricing ที่ยืดหยุ่นนะครับผม เพราะว่าเขาจะมี Hobby Plan นะครับ แล้วเขาจะมี Free Tier ด้วยนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งสมัครใช้งานนะครับ ก็ตรงนี้จะเหมาะสำหรับการเริ่มต้นแล้วก็จะมี Plan Pro นะครับที่จะจ่ายเงินตามการใช้งานจริงก็คือ Pay as you go นะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่ใหญ่ขึ้นนะนะครับผม จากนั้นนะครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะนะครับก็คือ หนึ่ง เลยจะเป็นบัญชี GitHub นะนะครับเพราะว่า Railway เนี่ยเขาจะใช้ GitHub เป็นหลักในการเชื่อมต่อ แล้วก็ดึงโค้ดมา deploy นะครับจากนั้นก็คือจะเป็น Project Code นะครับหรือว่า Project ของเราก็คือแอปพลิเคชันของเรานะครับที่เราต้องการ deploy นะก็ในวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาใช้เป็น Node.js แล้วก็ Express นะนะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูการ deploy ง่ายๆกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือความรู้พื้นฐานการใช้งาน Git นะฮะ ตรงนี้นะครับจริงๆก็ใช้ไม่ยากเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาใช้งานนะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะฮะมาทำการเตรียมโปรเจกต์ตัวอย่างนะนะครับ ก็ตรงนี้เราจะใช้เป็น Node.js นะนะครับ อันดับแรกสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีจริงๆ ก็คือทุกคนจะต้องไปดาวน์โหลด Node.js นะ อ่า ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้หลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาทำการสร้างโปรเจกต์นะนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์นะ ชื่อว่า node dash app แล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิด V S Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากตัวโฟลเดอร์ตัวนี้เข้ามาใน V S Code นะ อ่า โอเคครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับก็คือเราเนี่ยจะมาทำการสร้างตัว package.json file นะครับ ก็มาที่ view terminal นะฮะ แล้วก็เราจะใช้คำสั่งนะครับ npm init dash y enter ไปนะครับ อ่า นี่ฮะ ก็จะได้ตัว package.json มาแล้วนะครับ จากนั้นต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะติดตั้งนะครับในส่วนของ express นะ ก็ให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm i express นะฮะ enter ไป อ่าโอเคเห็นไหมนะครับ ก็นี่เลยเราจะได้นะครับในส่วนของ dependencies มาแล้วนะฮะ จากนั้นเนี่ยในส่วนของ scripts นะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะฮะเพิ่มนะครับในส่วนของ script ที่ชื่อว่า start นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้มัน run node index dot js นะนะครับ อ่าโอเคนะ จากนั้นนะครับเราก็จะมาสร้างตัว index dot js นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเขียนโค้ดตามผมเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะสร้างตัวแปร express นะครับ แล้วก็ require express มา โอเคนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะสร้างตัวแปร app แล้วก็เรียกใช้ express นะครับ โอเคนะนะครับ ทีนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือเราเนี่ยจะต้องกำหนด port นะ ก็สร้างตัวแปร port นะฮะ แล้วก็ผมจะใช้ process dot env dot port หรือว่าใช้เป็น สามพัน นะนะครับ ตรงนี้ทาง Railway นะครับเขาจะกำหนด port ให้เราอัตโนมัตินะผ่าน environment variable นะครับผม อ่า แต่เราก็กำหนดตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการสร้าง endpoint นะก็คือ app dot get slash นะครับ อ่า แล้วก็รับ request response มา อ่า แล้วก็ return นะครับ ผมจะใช้ response dot send ก็คือส่งข้อความนะครับว่า hello world from railway อ่า นะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็คือใช้ app dot listen นะครับ เราก็จะให้มัน listen ที่ port แล้วก็ return นะ แล้วผมจะ console log นะฮะ ว่า อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมใช้เป็น template literal นะ แล้วก็เขียนว่า server is listening on port แล้วก็ interpolation ตามด้วยเอาตัวแปร port มาแสดงนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้นะครับดูดีๆนะ มันเป็น backtick นะนะครับ ไม่ใช่ single quote นะฮะ อ่า ก็วิธีการพิมพ์ตัวนี้ก็คือกด alt เก้าหก นะนะครับ อ่า alt เก้าหก เห็นไหมนะครับ มันก็จะได้เป็น backtick แบบนี้นะฮะ อ่า ทีนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ก็แอปของเราง่ายๆตามนี้เลยนะครับทุกคน ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสร้าง GitHub repository ใหม่ แล้วก็ push code ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปนะฮะ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะ push เนี่ย เดี๋ยวผมให้ทุกคนมาสร้างไฟล์ตัวนี้ก่อนก็คือ dot git ignore นะครับ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะ push code ทั้งหมด แต่ยกเว้นตัว folder node modules นะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์นะครับ โฟลเดอร์ที่เราต้องการยกเว้นไม่ต้องให้มัน push ขึ้นไปก็ slash node underscore modules นะฮะ อ่า นี่นะครับ ก็ปิดไปนะ โอเคนะนะครับ เพียงเท่านี้นะนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ตัวนี้นะครับ ทุกคนก็คือ Git นะ อ่า GitHub นะครับ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาสร้าง new repository นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อนะว่า node app อ่า ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมา create repository นะครับ อ่าโอเค ทีเนี้ยเราก็ทำตามขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็คือ อันดับแรกเนี่ยเราจะใช้ git init นะนะฮะอ่ะก็มาที่ terminal ใช้คำสั่ง git init โอเคนะนะครับ เห็นไหมว่าสีตัวพวกไฟล์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้แหละ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือเราจะ git add แล้วก็เราจะ add พวกไฟล์ทั้งหมดนะนะครับ ก็คือใช้ git add แล้วก็จุดอ่ะตามนี้เลย enter ไปโอเคนะฮะ ทีนี้ต่อไปก็คือเราจะ commit นะอ่าเราก็พิมพ์ commit ตามนี้เลยก็คือ git commit dash m แล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับ อย่างเช่น add some code อะไรก็ว่ากันไปนะอ่ะนะครับ ก็ enter ไปปุ๊บ เห็นไหมนะฮะ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือหลังจากที่เรา commit เนี่ย เราก็จะทำการเปลี่ยน branch มาเป็น main branch นะนะครับ อ่าก็ enter ไปปุ๊บ แล้วก็ถัดมาก็คือ git remote add origin นะครับ อ่าก็ copy มา อ่าวางลงไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือใช้ git push dash u origin main นะครับ อ่า เพื่อทำการ push โค้ดทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปบน GitHub อ่า เรียบร้อยนะครับทุกคน เสร็จแล้ว ก็ลองมาดูที่ repo ของเราแล้วลอง refresh นะนะครับ อ่า เห็นไหมก็จะมีพวกไฟล์ต่างๆ เนี่ยถูก push ขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเคนะ ทีนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนควรรู้นะ เดี๋ยวผมมาตรงนี้นิดนึง ก็คือในส่วนของ Railway เนี่ยนะครับ เขาจะมีการรันคำสั่งตรงนี้นะ ก็คือเขาจะรันคำสั่งที่อยู่ใน scripts นะฮะ แล้วก็คำสั่งตัวนี้ start นะครับอ่าของไฟล์ package.json เนี่ย ก็คือคำสั่งตัวนี้มันจะเป็นคำสั่งที่เริ่มแอปพลิเคชันของเรานะฮะ แล้วก็ Railway เนี่ยเขาจะกำหนดพอร์ตให้อัตโนมัตินะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เรามีการเขียนตรงนี้ใช่ไหมฮะ พอร์ตนะฮะ ก็คือเราจะต้องเขียนโค้ดเพื่อรับค่าพอร์ตจะเป็นตัวนี้นะครับ process dot env port นะนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะ ก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ในการ deploy นะนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการ deploy application ตัวแรกของเราแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่เว็บไซต์ railway dot com ได้เลยนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมพามาดูราคานิดนึงก็คือ pricing นะนะครับ อ่า นี่นะฮะ ซึ่งราคาเนี่ยผมบอกเลยว่า ห้า เหรียญสำหรับผมผมว่ามันไม่ได้แพงมากนะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดใครเพิ่งสมัครใช้งานครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาจะมีเป็นแบบให้ทดลองใช้อยู่นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะทดลองใช้ได้เลยนะครับ แต่อันเนี้ยของผมเนี่ยผมจะมาใช้เป็นตรงนี้เลย หรือจริงๆเนี่ยทุกคนจะกดตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าของผมเนี่ยคือผมใช้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องมาเสียเงินนะอ่าเพราะว่าอยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ก็ผมจะ get started เลยนะครับผมอ่าโอเคนะเห็นไหมมันก็จะมีข้อมูลตามนี้นะครับ ทีเนี้ยผมจะต้องใส่ตัว credit หรือว่า debit card นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่แล้วก็ subscribe นะ โอเคนะครับ อ่าโอเคครับทุกคนก็นี่เลยนะครับ ผม subscribe เรียบร้อยแล้วเห็นไหม Welcome to the Hobby Plan นะครับ นี่เลยนะฮะ อ่ะทีนี้ผมจะ go to dashboard นะนะครับผมปึ๊บเห็นไหมก็จะมาหน้านี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับในการที่เราจะ deploy app ของเรานะครับผมก็คือเราก็สามารถมาคลิกตรงนี้ new นะครับ หรือจริงๆก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าได้เหมือนกันก็คลิกตรงนี้เลยปึ๊บเห็นไหมมันจะมาที่หน้านี้ก็คือ new project นะฮะ deploy your app to production effortlessly นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น deploy from GitHub repo นะครับ ก็เลือกไปเลยปึ๊บ อ่า ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เราก็จะเลือกเป็น repo ที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมอ่า ผมก็จะคลิกไปเลยปึ๊บ อ่า เห็นไหมนะครับ นี่นะฮะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับ deployment in progress นะครับ taking a snapshot of code building the image นะฮะ อ่ะ ตรงเนี้ยก็คือ Railway เนี่ย มันจะทำงานนะครับ แล้วก็วิเคราะห์โค้ดของเรานะครับ ก็คือ detect ว่ามันเป็น Node.js หรือเปล่านะครับ จากนั้นก็จะติดตั้ง dependencies นะครับ ก็คือเป็นการใช้คำสั่งพวก npm install นะครับ แล้วก็สร้าง build project จากนั้นก็จะ deploy application นะนะครับ ระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เห็นไหมอ่า publishing image นะฮะ creating containers นะครับ เนี่ยคือทุกคนจะเห็นว่าง่ายมากนะครับ อ่า โอเคครับ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่า deployment successful นะนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับที่หน้า dashboard นะนะครับ นี่ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีนะครับ service ของเราหนึ่ง service เห็นไหมนะครับ โอเคนะนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้ามาได้นะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับทุกคนก็คลิกเข้ามาที่ service ของเรานะปุ๊บนะครับ แล้วก็เราจะไปที่ settings นะฮะอ่ะทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมานะครับ หรือว่าคลิกตรงนี้ก็ได้ ก็คือมาที่ networking นะนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ public networking เนี่ยก็คือทุกคนสามารถที่จะ generate domain นะครับ หรือว่าเป็น custom domain นะครับ เป็น ที ซี พี proxy นะครับ อ่าก็จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะ ก็คือ generate domain อ่านะครับเขาก็จะทำการสร้างโดเมนให้เรา อ่า เห็นไหมทุกคนครับ ก็จะเห็นว่านี่แหละคือโดเมนของแอปของเรานะนะครับ ซึ่งผมก็สามารถคลิกมาได้ปุ๊บ อ่า โอเคครับทุกคนก็ผลลัพธ์ตามนี้เลยนะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าเราจะเห็นข้อความเป็น hello world from Railway นะครับ ก็นี่แหละนะครับ เพียงเท่านี้นะแอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็ออนไลน์แล้วนะครับผม ซึ่งทุกครั้งที่เราเนี่ยทำการใช้ git push ไปยัง branch หลักหรือว่า main branch ของ GitHub เนี่ยนะครับ Railway เนี่ยเขาก็จะทำการ deploy เวอร์ชันใหม่ให้อัตโนมัติเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมพาทุกคนมาทดลองกันแล้วกัน สมมุติว่าผมอาจจะแบบเพิ่ม endpoint อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวกลับมาที่ V S Code นะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเพิ่ม endpoint นะก็คือด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นะครับเป็น app get แล้วก็สร้าง endpoint ที่ชื่อว่า A P I slash info นะนะครับ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับรับ request response มา แล้วก็ใช้ response dot json นะครับ ซึ่งผมก็จะส่งข้อความนะเป็น message อ่าว่า this is a new endpoint อ่าตามนี้เลยนะครับผม ก็แค่นี้นะอ่ะก็ทีเนี้ยหลังจากเราเพิ่ม endpoint เสร็จนะฮะ ส่วนต่อไปก็คือเราเนี่ยจะทำการ push โค้ดตัวใหม่เนี่ยไปที่ GitHub ของเราใช่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะฮะ เรามาที่ terminal นะ เราก็จะใช้คำสั่งนะครับ git add แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ index dot js ก็ได้ เพราะว่าเราแก้ที่ index dot js ตัวเดียวใช่ไหมนะครับ อ่ะ ก็ index dot js นะฮะ โอเคนะ ปึ๊บนะครับ อ่ะ หลังจากที่เรา add เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำการ commit นะ ก็คือ commit การเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ git commit dash m นะครับ แล้วก็ผมจะเขียนข้อความ commit ว่า add new slash A P I info endpoint อ่ะ ประมาณนี้นะนะครับ โอเค ก็ enter ไปเลย อ่า เห็นป่ะนะครับ one file changed ทีนี้นะครับ ผมก็จะทำการ push เลยก็คือ push ไปยัง GitHub repository นะนะครับ ก็ใช้ git push origin main อ่า แค่นี้นะนะครับ ก็ enter ไปเลยปึ๊บนะครับ แค่นี้นะเนี่ย เวลาที่เราจะเพิ่มโค้ดอะไรใหม่นะครับ อ่ะ ทีนี้หลังจากเราเพิ่มเสร็จลองกลับมาดูที่อ่า Railway นะนะครับ เห็นป่ะว่ามันก็จะมีนี่ฮะเขาก็จะทำการ deploy ให้เราใหม่เห็นไหมนะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม เห็นไหมว่าง่ายมากๆนะครับผม ก็นี่แหละนะครับ ทุกครั้งที่เรามีการ push code ขึ้นไปบน repo ของเรานะครับ Railway เนี่ยก็จะทำการ deploy เวอร์ชันใหม่ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยนะนะครับทุกคน นี่นะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ ห้า วิที่แล้วนะครับ deploy เสร็จเรียบร้อยนะ อ่ะ ทีนี้นะครับเราก็ลองมาดูนะฮะ จริงๆ เดี๋ยวผม refresh หนึ่งรอบก่อนนะครับ อ่ะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเข้ามาจริงๆ เดี๋ยวผมมาทดสอบตรงนี้ก็ได้นะ ก็คือที่ V S Code นะนะครับ ก็คือผมจะใช้เป็น Thunder Client ในการทดสอบ เอ พี ไอ นะครับ แล้วผมก็จะ new request นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยิงไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมไปก๊อปตรงนี้มา อ่ะ ปึ๊บนะครับ ก็เป็น get method นะครับ แล้วก็ผมจะ slash ไปที่ เอ พี ไอ แล้วก็ slash info นะครับ ก็ตามที่เราเนี่ยเขียน endpoint ใหม่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองยิงไปดูปุ๊บ อ่า เห็นไหมนะครับ ก็จะได้เป็น response กลับมาตามนี้ หรือจริงๆ เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะฮะ ก็คือ slash A P I slash info ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะว่าเราก็สามารถเข้าถึง endpoint ตัวใหม่ของเราได้นะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับสำหรับใครที่กำลังหาแพลตฟอร์มดีๆ ในการ deploy แอปพลิเคชันนะผมก็แนะนำ Railway เลยนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าง่ายมากๆเลยในการ deploy นะครับก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ